สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อนาคตการเมืองไทยหลังการขยับครั้งใหม่ของทักษิณชินวัตรในคลับเฮาส์นายศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ผู้ดำเนินรายการ Voice TV เขียนบทความเรื่องอนาคตการเมืองไทยหลังการขยับครั้งใหม่ของนายทักษิณชินวัตรรายละเอียดดังนี้ในที่สุดแอปพลิเคชัน คลับเฮ้าส์ ก็เป็นพื้นที่ใหม่ของการสื่อสารทางการเมืองตามที่คาดไว้สัปดาห์ที่แล้วจริงๆ เพราะไม่เพียงปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และปิยบุตรแสงกนกกุลจะปรากฏตัวโดยมีผู้ติดตาม 150,000 คนถึง 250,000 ในเวลาแค่ 7 วัน การพูดใน คลับเฮ้าส์ ของอดีตนายกทักษิณชินวัตรครั้งแรกก็มีผู้ฟังพร้อมกันเกือบแสนคนตรงข้ามกับ Twitter ที่สั้น เร็ว และระบุตัวตนไม่ได้จนแพร่หลาย เพราะเป็นการสื่อสารที่ทุกคนแทบจะเท่ากัน คลับเฮ้าส์ ยาว เนิบ และรู้ว่าใครเป็นใคร จนความตรงไปตรงมาและความต่อเนื่อง เป็นเสน่ห์ให้คนใช้แอปนี้มากที่สุด ต่อให้จะเป็นเรื่องที่คุยกันยาวๆได้ยาก อย่างเรื่องการเมืองก็ตามปวินเคยโพสต์ถึงการเข้าไปในคลับเฮาส์แล้วถูกวูดดี้สัมภาษณ์เรื่องการเมือง และเมื่อคำนึงถึงกรอบกฎหมายหรือขั้วการเมืองที่ต่างกัน การสนทนาแบบนี้แทบไม่มีทางเป็นไปได้ คลับเฮ้าส์ จึงเป็นแอปที่ทำให้เกิดบทสนทนาซึ่งสันติและอารยะกว่า Twitter หรือเฟซซึ่งเอื้อให้คนโพสต์ด่าแข่งกันการปรากฏตัวของอดีตนายกทักษิณชินวัตรทำให้คนทั้งประเทศฮือฮาและดราม่าใน Facebook กับ Twitter ก็ลาม จนข้อมูลผิดพลาดและถูกเพ่นพ่านต่อไปอีก ทั้งหมดนี้ยิ่งยืนยันว่าพลังของ คลับเฮ้าส์ คือการฟังร่วมพูดคุยและมีบทสนทนาจริงๆกับคนที่ระบุตัวตนได้จนทุกคนระวังตัวและใช้สติก่อนพูดออกมาทักษิณเป็นอดีตนายกไม่กี่คนที่พูดแล้วมีคนอยากฟังและถึงแม้ประเทศไทยจะมีนายกและอดีตนายกที่ยังอยู่อีกหลายคนแต่คนที่พูดแล้วสังคมอยากรู้ว่าพูดอะไรมีไม่มากยิ่งพูดแล้วคนฟังเท่าทักษิณยิ่งมีน้อยไม่ต้องพูดถึงความกล้าพูดในโซเชียลที่เปิดโอกาสให้ทุกคนถามตรงๆแบบทักษิณทำเพื่อป้องกันไม่ให้คนจับประเด็นผิดไปขยายความตามอำเภอใจคำว่าทักษิณเป็นอดีตนายกที่พูดแล้วมีคนฟังไม่ได้แปลว่าทักษิณพูดถูกหรือพูดดีไปหมดแต่เป็นการบรรยายข้อเท็จจริงว่าอดีตนายกคนนี้พูดแล้วมีคนอยากรู้ว่าพูดอะไรมากกว่านายกหรืออดีตนายกคนอื่นจริงๆอย่างน้อยในเชิงปริมาณประเด็นที่ทักษิณพูดในคลับเฮาส์คือเศรษฐกิจพูดตรงๆคือการก่อรูป formation ของนโยบายเศรษฐกิจยุคทักษิณเป็นนายกปี 2544 ถึง 2549 หรือยุคยิ่งลักษณ์ที่ทักษิณคิดเพื่อไทยทำปี 2554 ถึง 2557 แต่ประเด็นที่ฮือฮาในโซเชียลกว่า คือคำถามของคนรุ่นใหม่เรื่อง 112 และกรือแซะตากใบ การเสียชีวิตของคนมลายูมุสลิมเป็นเรื่องใหญ่ที่สังคมไทยพึงเรียนรู้เหมือนการฆ่าหมู่ 6 ตุลาคม 2519 หรือปราบคนเสื้อแดงปี 2553 แต่ก็เหมือนทุกเรื่องที่ชื่อทักษิณเกี่ยวข้องโซเชียลถกเรื่องนี้โดยประเด็นเรียวแคบแค่ด่าทักษิณหรือป้องทักษิณจนเหลือแค่การโจมตีทางการเมืองอย่างไม่ควรเป็นสำหรับคนที่สนใจเรื่องกรือแซะและตากใบจริงๆไม่ใช่แค่เพื่อด่าหรืออวยกรือแซะตากใบคือความรุนแรงโดยรัฐต่อคนมาลายูมุสลิมที่เกิดขึ้นในปี 2547 โดยคนจำนวนมากสนับสนุนหรือไม่คัดค้านการสรุปบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้จึงต้องพูดถึงปัญหาทั้ง3ระดับจะแค่ด่าหรืออวยคงไม่พอพูดแบบสั้นที่สุดสังคมไทยช่วงก่อนเหตุการณ์กรือแซะตากใบเป็นเหมือนสังคมอื่นทั่วโลกในยุคหลังนายวันวันที่ภาพเครื่องบินกลุ่มก่อการร้ายชนตึกเวิลด์เทรดที่สหรัฐเป็นเหมือนซิมูลาครัมที่ทำให้เชื่อว่าโลกมีผู้ก่อการร้ายรอทำลายทุกประเทศจากนั้นความเชื่อว่าอิสลามคือผู้ก่อการร้ายของโลกก็ตามมาสังคมไทยก่อนปี 2547 เป็นสังคมที่โจมตีทนายสมชายซึ่งเป็นทนายสิทธิว่าเป็นทนายโจรเพียงเพราะว่าความให้คน3จังหวัดซึ่งรัฐยัดคดีผู้ก่อการร้ายเป็นประเทศที่สื่อพูดถึงคน3จังหวัดด้วยคำว่าโจรใต้และเป็นประเทศที่คนเชื่อเมื่อรัฐบอกว่าทนายสมชายถูกอุ้มหายด้วยเรื่องส่วนตัว ทักษิณไม่ได้ใช้คลับเฮาส์เพื่อพูดเรื่องกรือแซะตากใบแต่คนรุ่นใหม่ในคลับเฮาส์ถามเรื่องนี้โดยไม่เคยมีอดีตนายกหรือผู้นำกองทัพคนไหนปล่อยให้ประชาชนถามตรงๆแบบนี้มาก่อนคำตอบของทักษิณจะถูกหรือไม่จึงเป็นเรื่องของทักษิณแต่การเกิดพื้นที่ซึ่งคนถามผู้นำตรงๆได้ต่างหากที่สำคัญ คำถามคืออะไรทำให้ทักษิณออกมาขยับในพื้นที่คลับเฮาส์เพื่อที่จะพูดและเปิดโอกาสให้ใครก็ได้พูดและตั้งคำถามกับคุณทักษิณตรงๆจุดเด่นของคลับเฮาส์คือผู้พูดเอาตัวเองมาอยู่ท่ามกลางผู้ฟังซึ่งพร้อมจะตั้งคำถามต่างๆได้ตลอดเวลาคุณทักษิณในคลับเฮาส์คือคุณทักษิณที่พูดท่ามกลางคนอย่างน้อย 8,000 ซึ่งจะถามหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ได้การปรากฏตัวของคุณทักษิณจึงเป็นภาพสะท้อนระดับความมั่นใจในตัวเองพอสมควรคุณทักษิณไม่ได้ปรากฏตัวในคลับเฮาส์โดยผู้จัดห้องสนทนารู้ตัวการสนทนาจึงไม่ใช่การเตรียมและเนื้อหาที่พูดจึงแสดงความคิดของคุณทักษิณแบบฉับพลันออกมาเท่าที่จะทำได้ตามการถามสดตอบสดใน 20 นาที สารหลักที่คุณทักษิณพูดคือการก่อตัวของนโยบายเศรษฐกิจยุคไทยรักไทยพูดให้ขึ้นคือคุณทักษิณไม่ได้พูดเรื่องไทยรักไทยทำอะไรแต่พูดเรื่องวิธีคิดว่าทำไมตัวเองในฐานะนายกจึงทำแบบนั้นและหากนับจากต้นปี 2564 ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 4 แล้วที่คุณทักษิณพูดเรื่องการสร้างนโยบายแจกแท็บเล็ตยุคยิ่งลักษณ์เป็นนโยบายปี 2554 ที่ถูกแซะว่าเด็กเอาไปเล่นเกมต่างจังหวัดไม่มีเน็ตเปลืองไฟและอื่นๆทั้งที่ตอนนี้การใช้อุปกรณ์นี้เพื่อการศึกษาเป็นเรื่องปกติขณะที่คุณทักษิณอธิบายว่าตอนนั้นคิดนโยบายนี้เพราะต้องการเพิ่มทักษะเด็กในการเข้าถึงความรู้ในโลกออนไลน์ คุณทักษิณและเพื่อไทยถูกโจมตีว่าทำนโยบายประชานิยมที่จะทำให้ประเทศล่มจมมาเกือบ 20 ปีแต่เอาเข้าจริงๆรัฐบาลที่โจมตีคุณทักษิณที่สุดกลับทำให้ประเทศใกล้ล่มจมสูงสุดคำอธิบายที่เน้นการสร้างนโยบายของคุณทักษิณจึงสื่อสารภาพคุณทักษิณและเพื่อไทยว่ามีคุณสมบัติที่พรรคอื่นไม่มีการขยับของคุณทักษิณเป็นสัญญาณว่าพรรคเพื่อไทยเตรียมจัดทัพเพื่อรอรับเลือกตั้งและต่อให้ไม่รู้ว่าจะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ยุทธศาสตร์เพื่อไทยคือการชูความพร้อมและประสบการณ์ในการสร้างนโยบายที่เหนือกว่าคู่แข่งในระบบการเมืองทั้งหมดโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและพลังประชารัฐอาจมีคนโจมตีว่าพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณมาตรฐานต่ำจนใครเทียบด้วยก็ดูดีแต่ข้อเท็จจริงคือสองคนนี้เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศมา 14 ปีหากนับตั้งแต่วันที่พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดาเป็นผบ.ทบ.ในปี 2550 การที่คุณทักษิณและเพื่อไทยชูความเหนือกว่าจึงมีความหมายบางอย่างอยู่ดี ทักษิณในคลับเฮาส์คือการสื่อสารว่าทักษิณซึ่งเป็นเจ้าพ่อธุรกิจไอทีในปี 2544 ยังเป็นคนวัย 71 ที่เท่าทันเทคโนโลยีต่อให้จะมีคนมากระแนะกระแหนว่าทักษิณไม่ได้พูดอะไรใหม่เมื่อเทียบกับตัวท็อปด้านไอทีวัย 40-50 คนอื่นๆแต่คนเหล่านั้นก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะเป็นคู่แข่งกับอีกฝั่งอย่างทักษิณเป็น คุณทักษิณพูดเรื่องวิสัยทัศน์ด้านนโยบายยิ่งกว่าจะพูดเรื่องนโยบายรูปธรรมตรงๆซึ่งก็ถูกแล้วเมื่อคำนึงว่าคุณทักษิณไม่อยู่ในฐานะเป็นผู้เล่นทางการเมืองโดยตรงแต่การพูดเรื่องวิธีคิดด้านนโยบายแบบนี้มีแรงส่งไปเพิ่มคะแนนนิยมให้เพื่อไทยแน่ๆไม่ว่าคุณทักษิณจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ประเทศไทยในปี 2564 คือประเทศที่รอรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การขยับของคุณทักษิณแบบนี้ คือสัญลักษณ์ของความต้องการรับกระแสความเปลี่ยนแปลงด้วยเรื่องประสบการณ์และวิสัยทัศน์บางอย่าง ซึ่งถือว่ายังไม่มีคู่แข่งทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายเดียวกันถ้าเทียบกับฝั่งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรที่ใช้วิธีรักษาอำนาจด้วยกล้วยหรือกฎหมาย วิธีการของคุณทักษิณคือเสนอโจทย์ให้คนไทยคิดว่าประเทศไทยมีโอกาสมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ได้ นั่นคือเป็นประเทศที่เอาปัญหาของประเทศเป็นตัวตั้ง ว่าคนแบบไหนควรเป็นผู้นำประเทศกว่ากัน การเมืองไทยในปี 2564 จะเป็นปีที่ดุเดือดกว่าการเมืองไทยในปี 2563 และด้วยวิธีสื่อสารทางการเมืองแบบที่คุณทักษิณแสดงออกในตอนนี้ การฟื้นฟูประเทศจากความถดถอยเชิงโครงสร้างในยุคเผด็จการอาจเป็นโจทย์ใหญ่ที่เป็นวาระประเทศเหมือนไทยรักไทยยุคปลดหนี้ IMF ปี 2544 ท่ามกลางการเผชิญหน้าและความตึงเครียดทางการเมืองที่กำลังก่อตัวขึ้น โอกาสใหม่ๆในการเปลี่ยนประเทศกำลังเกิดขึ้นสุดแท้แต่ละกลุ่มมีศักยภาพในการเปลี่ยนประเทศสู่ทิศทางที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนได้อย่างไร เพราะที่แน่ๆ ประเทศไทยไม่ควรมีทิศทางแบบหลังปี 2557 อีกต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ